โห งบไม่มากนะ ขอเปลี่ยนเป็น bet ร้อยห้าสิบก่อนแล้วกันครับ ไปกัน อู้ แตก สี่พันแปด โอ้โห ยูวิน
คำเตือน คลิปนี้เหมาะกับผู้ชมที่มีอายุตั้งแต่ สิบแปด ปีขึ้นไป อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำที่ถูกต้อง อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ช่อง กดเลย กด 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 กดเลย บอกให้กดไวๆกดสิ กด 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 ชวนเพื่อนมากดด้วย ไป
สวัสดีครับผม เจอกันอีกแล้วในคลิปนี้นะครับผมก็เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนในช่องของเราด้วยละกันนะครับเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องนะครับผม ใครชื่อเข้ามานะครับผมก็เกมนี้เราอยู่กับเกมที่มีชื่อว่า Alice นั่นเองนะครับผมก็เป็นอีกหนึ่งเกมนะฮะที่หยิบมาเล่น ในคลิปนี้นะครับผมเดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งแล้วกันนะฮะ โอเคมาแล้วนะครับผมก็อยู่ในหน้าเกม โอเคไปเล่นกันเลยดีกว่า อือหือ พอได้อยู่นะครับ ตอนนี้เราอยู่เบทเจ็ดสิบห้าเองนะครับผมเพื่อนโห งบไม่มากนะ ขอเปลี่ยนเป็นเบทร้อยห้าสิบก่อนแล้วกันครับ ไปกัน อู้ แตก สี่พันแปด โอ้โห ยูวิน สี่พันแปดนะ โคตรสุดอะฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับใครที่อยากเล่นเกมดีๆแบบนี้ โอ้โห ตื่นเต้นมากเลยนะรางวัลยูวินไม่ได้มาง่ายๆเลยนะครับ มาแต่ที่ bet ร้อยห้าสิบนะครับผมวันนี้ ยูวินมาที่ สี่พันแปด นะครับผม ห้าพันห้าร้อยยี่สิบ นะผมคลิปนี้ก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้นะครับผมใครที่เพิ่งเข้ามากดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยแล้วกันว่าจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องนะครับ เมื่อกี้นี้ผมเล่นที่เบท เท่าไหร่อ่ะ เจ็ดสิบห้านะครับผมก็ขยับมาเบทร้อยห้าสิบนะครับมันก็เลยแตกมาเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับผมก็ วันนี้มาทำกำไรนะฮะจากยอด สองพัน นะครับผมก็มาได้ที่เกมนี้นะฮะจริงๆแล้วมันเหลือแค่พันพันกว่าบาทเองนะฮะเมื่อกี้ก็กดไปกดไปก็เหลือประมาณ แปดร้อยนะฮะ พุ่งขึ้นมา ห้าพัน ก็โอเคนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ไปแล้วต้องกล่าวว่าสวัสดีครับ